อันนี้คือ FC นะคะจากต่างชาตินะคะ ถนนข้าวสารค่ะฉีดน้ำฝากด้วยนะคะแล้วก็ ฝากทุกคนกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อให้ประชาชนหรือคนทั่วไปได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจไทยของเราน่ารักกว่าที่คิดไว้นะคะ ท่านเปียกซะแล้วใช่ค่ะ ท่านสนุกมากค่ะ ต่างชาติถึงขั้นกับต้องชมเป็นภาษาไทยเลยได้ยินไหมคะท่านรองขา ตอนนี้นะคะเราถึงถนนจันทร์แล้วนะคะขอไปค่ะถนนจักรพงศ์นะคะด้านหลังของถนนข้าวสารนะคะ
โทรศัพท์อยู่ไหนมาเซลฟี่กันหน่อย
สวัสดีครับท่านน่ารักมากครับ น่ารักไปอีก ค่ะนี่คือในส่วนของแป้งที่โดนลิฟต์มานะคะ
จะบอกว่า เราไม่แนะนำนะคะ ให้เอาแป้งมานะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวเล่นอยู่ที่บ้านนะคะ แป้งใครจะเข้ามานะคะ ก็อย่าใช้ปืนที่มีแรงอัดสูงนะคะ แล้วก็อย่ายิงโดนลูกตาด้วยนะคะเพราะบางทีอาจจะเป็นอันตราย หรือบางคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะซื้ออุปกรณ์ป้องกันเหมือนขวัญนะคะ ค่ะ ทำไม
หุ่นท่านสวยมากครับสู้ๆครับท่าน
เขาไม่เปียกคะ ทำไมน้องไม่เปียกคะ
ฉีดเลยค่ะ
ทำไมพี่เป็นอย่างนี้อะ ไปค่ะไปยังไงกันต่อ
ตอนนี้คนกำลังดูอยู่ 1,700 คนค่ะ
ว้าว
แล้วก็มีคอมเมนต์มาเป็นระยะเลยค่ะเล่นที่ไหนคะ
สวัสดีครับสวัสดี
ตำรวจเละเลยนะคะ
เละเลยครับ
แสดงให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนคนไทยรักตำรวจมากเลยค่ะ
ตอนนี้อยากให้ท่านท้าเทพกับท่านรองนะคะทักทายเซฮายคนที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้วันครอบครัวนะครับก็เที่ยวให้สนุกนะครับขอให้มีความสุขมันเป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ก็เป็นวันเข้าสู่ปีเก็บเกี่ยวใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสนุกสนานนะครับสนุกสนานอย่างมีสติอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็เจอกันที่ไหนมาโดนปืนฉีดน้ำกัน
มีคนบอกว่าตำรวจโดนยิงนะคะ
ตำรวจโดนยิงโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตอนนี้นะคะเทพนะคะทุกคนขา
ลาค่ะ
เป็นอดีตนักแสดงนะคะแล้วตอนนี้เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและนี่คือท่านรองที่น่ารักของเราค่ะคือ ท่านรองโฆษกนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะคือ 2,700 แล้วค่ะพี่ขวัญ 2,700 แล้วค่ะ
วันนี้ค่ะประชาชนยิงตำรวจนะตำรวจก็จะยิงกลับค่ะข่าวหน้าหนึ่งพรุ่งนี้ต้องออกค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ข้าวสารค่ะทุกคนคะ หลังเสร็จสิ้นภารกิจก็มาดูแลเดินทักทายพี่น้องประชาชน
วันนี้เล่นได้ถึงกี่โมงค่ะตามกำหนดการค่ะน่าจะ4 ทุ่มนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยถ้ามีการเข้ามาในพื้นที่เยอะตามปริมาณที่เกินกำหนดเนี่ยอาจจะยุติเหมือนเมื่อวานนะคะ
หันหน้ามาแต่งหน้า ค่ะ
ใช่แต่งหน้าใหม่นะคะ
ประชาชนจะเห็นว่าแป้งที่เติมมามันหลุดนะคะก่อนน้องๆจะทานะคะเขาก็ขออนุญาตก่อนนะคะว่า
ครับ เย็นสบายใช่ค่ะเย็นสบายค่ะ
ตอนนี้ไม่ร้อนค่ะอากาศเย็นมาก
ตึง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  ชนเนี่ยคือเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรตำรวจเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ต้องดูแลประชาชนฉะนั้นเนี่ยการลงมาเล่นกับประชาชนเนี่ยเป็นหนึ่งนิมิตหมายที่ดีที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า ตำรวจคือประชาชนและประชาชนก็คือตำรวจนะคะ
เล่นน้ำด้วยความปลอดภัยนะคะเดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะใกล้หรือไกลต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ Where you come from? Japan.
เชฟแพ้ คน
สวัสดีค่ะ ขอได้ไหมคะได้ค่ะ
นะครับตอนนี้นะครับตลอดระยะ ข้างทางนะคะในระหว่างที่ท่านรองเดินเนี่ยนะคะท่านรองโฆษกของเรานะคะจะมีการโดนปะแป้งเป็นระยะระยะค่ะ ท่านรองน่ารักใช่แล้วค่ะน่ารักที่สุดเลยขอบคุณที่กดแชร์ค่ะคุณพี่ขา
ที่ข้าวสารนะคะเล่นน้ำระมัดระวังนะคะอย่าใช้ปืนที่มีแรงดันสูงนะคะอย่าฉีดบริเวณดวงตานะคะก็จะเกิดอาการบาดเจ็บได้แล้วใครมาเที่ยวเนี่ยใส่อุปกรณ์ protection ก็ดีนะคะใส่แว่นตากัน
ค่ะตอนนี้เนี่ยท่านรองโฆษกของเราบอกว่า แนะนำว่าอย่าฉีดถ้าเล่นน้ำเนี่ยนะอย่าฉีดให้เข้าตานะคะแล้วก็ เป็นไปได้ก็อยากให้มีอุปกรณ์ป้องกันเช่นแว่นกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วันนี้นะคะท่านผบ.ตร.นะคะท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจนะคะแล้วก็ ท่านได้สั่งกำลังตำรวจกว่า 100,000 นายค่ะในการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้นะคะดูสภาพนะคะประชาชนค่อนข้างรักตำรวจไทยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ thank you กับพี่สาว มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่ครับ
เป็นความลับดีกว่า
เป็นความลับนางฟ้าค่ะนะคะเป็นความลับนางฟ้านะคะเรื่องของอายุนะคะเพราะจริงๆแล้วถ้าเรามีใจที่รักชาติค่ะไม่จำกัด
นะคะเพราะว่ามันจะอันตรายก่อให้เกิดอันตรายต่อใบหน้าได้นะคะ อยากให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะคะเพราะบางทีน้ำก็ไม่ได้สะอาด
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีผู้กองลูกตาลด้วยค่ะสวัสดีผู้กองลูกตาลด้วยค่ะ
Hi, say hi.
From Malaysia ท่านคะพี่ขวัญคะ6,000 6,800แล้วค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ขวัญอยู่ที่ข้าวสารนะคะก็ วันนี้ก็มาจริงๆมีภารกิจติดตามท่านผบ.ตร.นะคะท่านมาตรวจเยี่ยมจุดนะคะแล้วก็ได้ถือโอกาสเดินนะคะทักทายพี่น้องประชาชนค่ะทางตำรวจเรามีมาตรการป้อง กันนะคะ แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ ท่านผบ.ตร.นะคะ วางกำลังตำรวจถึง100,000 นายทั่วประเทศในการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนค่ะขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยและความสนุกสนานนะคะ
น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ ถ้าน่ารักพิมพ์น่ารักมาหน่อยค่ะ
ตำรวจจับประชาชนเป็นตัวประกัน
มีความเป็นเซเลบนะคะมีการโดนถ่ายรูปนะคะ นะคะ น่ารักมากใช่ค่ะน่ารักค่ะน่ารักที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นกี้หรือเป็นสามีของกี้นะคะใครที่ขับมอเตอร์ไซค์นะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยากให้ทุกคนเนี่ย สวมหมวกกันน็อก
เยอะมากแล้วค่ะ ใครที่กำลังจะเข้ามานะคะ
ปะแป้งตำรวจโดนจับไหมครับ
ไม่พร้อมนะคะ
ท่านมาจากหน่วยไหนที่เห็นอยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะ ด้านหน้าของเรานะคะคือ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุณจีน่านะคะเดอะเฟสค่ะ คือ ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะผู้กองลูกขวัญของเรานั่นเองค่ะ ท่านรองสูงมากใช่ค่ะท่านรองสูงแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ทุกท่านเห็นไหมคะแค่10 นาทีนะคะคนหนาแน่นคนเยอะมาก
โทรศัพท์เปียกไหม
ใครจะมาเที่ยว
ไม่อนุญาตให้โทรศัพท์เปียกค่ะ
โทรศัพท์เปียกไม่ได้ค่ะ
โทรศัพท์จะเปียกไม่ได้เด้อนะคะ ที่รักมีคนบอกว่าที่รักนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าวัยรุ่นไทยที่มาเล่นที่นี่นะคะ ล้วนแต่ใส่เสื้อลายดอกนะคะเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งค่ะเป็นการผลักดันของทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครด้วยที่แนะนำให้ใส่ลายดอกมาเล่นน้ำกันนะคะ ที่ไหนถนนข้าวสารค่ะ มีแต่คนมองใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแต่คนมองท่านรองนะคะ ทุกคนค่ะยอดคนดูตกแล้วค่ะขอเพิ่มหน่อยค่ะ เพิ่มหน่อยค่ะท่านรองโดนยิงค่ะสงสัยท่านรองจะโดนยิงค่ะสงสัยท่านรองจะโดนยิงค่ะ สงสัยท่านรองจะโดนยิงแล้วค่ะ ท่านรองของเรานะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะรองน่ารักค่ะถูกต้องค่ะ ฉีดยากันเลยค่ะเอาอีกค่ะ มีการค่ะมีการ
อย่างนี้นะคะถ้าแบบมาปะแป้งอย่างนี้แบบนี้น่ารัก
ท่านรองสวยอยู่นะ
แต่แป้งหมดค่ะ
ตำรวจข้างเพราะน่ารักมาก ตำรวจจริงหรือแต่ง cover ค่ะที่เห็นอยู่ในไลฟ์สดนี้นะคะนี่คือท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะกับ ผู้กองลูกขวัญของเรานั่นเองค่ะ เขาจะรู้ไหมว่าตำรวจจริงนั่นน่ะสิคะ เนื่องจากว่าท่านหุ่นดีมากค่ะ คุยด้วยแต่ว่าด้วยความใจดีและน่ารักของท่านค่ะ คนที่มาเล่นแล้วก็ให้เกียรติเป็นอย่างดีด้วยค่ะ คือ ข้าวสารเนี่ยปีนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าน้องๆทุกคนที่เป็นเยาวชนนะคะ เยาวรุ่นข้าวสารทุกคนนะคะแต่งกายกันค่อนข้างที่จะเรียบร้อยและมิดชิดมากเลยปีนี้
รู้สึกยังไงคะเพื่อนบอกว่ากลับไปเลย เพื่อนรักหนูแล้วเพื่อนรักประชาชนก็รักพี่ด้วย
ทำไมน่ารักขนาดนี้ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยค่ะมีคนคอมเมนต์มาค่ะ ถ้าเราน่ารักมากเป็นกันเองประชาชนใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนเหรอครับเนี่ยถนนข้าวสารค่ะ อันนี้คือ FC นะคะจากต่างชาตินะคะ ถนนข้าวสารค่ะ
คนขอให้ enjoy มีความสุขในวันสงกรานต์ค่ะตำรวจไทยไม่หยุดค่ะดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะเที่ยวปีใหม่ไทยกันอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยและที่สำคัญเมาไม่ขับนะคะ